สุดจัดปลัดบอก เลขตาไข่ใหม่ 2 วัด ตรงกันเด๊ะๆ ชัดๆ จัดไป งวดวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน ต่อเนื่องกันแบบรัวๆ เลยนะคะ เลขชุดนี้สำหรับงวดนี้สุดจัดปลัดบอก เลขตาไข่ใหม่ถอดด้าม 2 วัด ตรงกันเด๊ะๆ จ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดในวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ที่ได้มีพิธีแห่ตาไข่ใหม่ถอดด้าม รุ่นรวยรวยรวย รอบตัวอำเภอเมืองตาก จากการบอกเล่าทำให้ทราบว่าเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 63 ที่ผ่านมา ได้มีลูกศิษย์ลูกหาทางภาคใต้ ได้ร่วมกันจัดสร้างตาไข่ และอัญเชิญมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อนำมามอบให้กับวัดบ้านล้อม ตำบลทุ่งกระเชาะ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เพื่อให้ชาวบ้านที่รักและศรัทธาตาไข่ได้กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกัน รวมทั้งเพื่อเป็นการหาทุนทรัพย์เพื่อบูรณะสร้างโบสถ์ที่ทางวัดกำลังจะดำเนินการเร็วๆ นี้ และแน่นอนค่ะ ในพิธีแห่ตาไข่รอบอำเภอเมืองตาก ก็มีสาธุชนคนที่รักและศรัทธาตาไข่มาร่วมงานกันอย่างคึกคัก และสิ่งที่ทุกคนจับจ้องกันในพิธีแห่ในครั้งนี้ก็จะเป็นเลขทะเบียนรถแห่ตาไข่รอบเมือง ซึ่งก็ชัดๆ เลยจ้า กไก่ จอจาน 8386 แน่นอนค่ะ กไก่ จอจาน ก็คือ 16 ดังนั้น 16 8386 ก็สวยๆ เลยค่ะ ยังไม่จบค่ะเพื่อนๆ อีกชุดที่สร้างความฮือฮาให้กับสาธุชนคนที่รักตาไข่ โดยเฉพาะตาไข่ใหม่ถอดด้ามที่เขาเชื่อว่าแม่นดีนักแล ก็จะเป็นเลขปลายประทัดที่มีการจุดถวายตาไข่ในครั้งนี้ ก็สวยๆ ชัดๆ เลยค่ะ 982 57 อีกครั้งนะคะ 982 57 สาธุค่ะเพื่อนๆ สวยๆ ทั้งเลขทะเบียนรถและเลขปลายประทัดเลย และที่สำคัญเพื่อนๆ จำกันได้ไหมคะ 57 นี่มันเลขปลายประทัดตาไข่ใหม่ถอดด้าม ที่เพิ่งมีลูกศิษย์ลูกหานำมาถวายวัดหนองโมก จังหวัดกำแพงเพชร ที่มีคุณยายวัย 65 ปีฝันว่า มีเด็กโกนหัวห่มขาวมาขอนั่งตัก ซึ่งเลขปลายประทัดที่มีการเปิดเผยก็สวยๆ ชัดๆ เลยค่ะ 631 75 มิหนำซ้ำก็ยังไปตรงกับเลขเรือโบราณ 100 ปีของหลวงพ่อปื้ม ที่หายสาบสูญไปหลายสิบปี แต่จู่ๆ ก็โผล่ขึ้นมาเอง ส่วนเลขที่เขาเห็นกันก็ชัดๆ ไม่ว่าจะเป็น 52 53 57 56 67 แล้วก็ 582 เห็นไหมคะเพื่อนๆ 5775 ตรงกันเด๊ะๆ เลยค่ะ สาธุค่ะ ยังไงเพื่อนๆ ก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน แต่ 5775 งวดนี้เลขดังมากค่ะ ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆ กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆ เฮงๆ นะคะ จุ๊บๆ